It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อยู่สิบเอ็ดห้าละ
ใครกดนะ
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
อ่ะรอยบุ๊กอีกฮะทางนี้ท่านผู้ชมเอ้ย หาโค้ชใหม่ได้ยังยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ แต่ว่ามีพูดคุยหมายถึงว่าเล่ๆไว้บ้างแล้วครับ สวัสดีครับพี่วูสวัสดีครับดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน พี่วูเห็นดราม่า PUBG Nation แล้วหรือยังครับดราม่าเรื่องอะไรครับดราม่าวันนี้โหดจัดพี่ดราม่าอะไรฮะคิดไปเองเปล่า การประกาศทีมชาติน่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ถ้าดราม่านี่คิดไปเองแล้ว แวะดู อี ยู ไหมครับวันนี้ไม่ดูดูเอเชียโคตรมันเลยวันนี้ อี ยู มัน ไม่ว่างดูครับ ผมไม่ผมขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันนะ นะครับเอาเป็นว่าผมไม่ตามอ่านด้วยเพราะว่า เสียสุขภาพจิตครับแต่เชื่อผมเถอะครับถ้า PUBG แกออกมาพูดเนี่ยเดี๋ยวก็ เข้าใจกันเองแหละฮะ นะ
โททัล
ผมว่าน่าจะเข้าใจกันเยอะนะครับ จบแล้วพี่สองคิว
ผมมีมีดกิฟป๊อปว่ะ
ก็มีสิทธิ์สงสัยไหมครับ ผมว่า สุดท้ายก็อยู่ที่มองไปที่ทีมชาติไทยหรือมองไปที่อะไรอะครับ แล้วก็มองไปที่ PUBG หรือเปล่าสงสัยถาม PUBG ได้เลยครับ ผมว่าสงสัยถาม PUBG นะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะครับอย่าตีความกันไปเองเลยครับรอ PUBG เขาประกาศนะครับสงสัยถาม PUBG ครับคิดไปเองไม่ได้คำตอบฮะอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะอันนี้หลักการการทำงานการทำธุรกิจเลยนะ สงสัยฮะถามเหมือนกันนะเวลาเรามีความรักเนี่ยเราสงสัยแฟนเราเราถามนะ เอ่อผมว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวนะครับมันเป็นความคิดส่วนตัวของใครใครก็เสนอความคิดได้นะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันมีเหตุผลของมันนะผมว่ามันก็มีเรื่องที่หลายหลายมุมมองนะครับแต่ ผมพูดตรงนี้ในฐานะ Lead of eSport แล้วกันนะผมกำลังพิจารณาเรื่องเจคอบไปเล่นทีมชาตินะครับ ไม่ดูในฐานะโค้ชนะครับ ก็กำลังกำลังพูดคุยกันในชั้นบริหารฮะแล้วก็รวมไปถึงทางทีมงานด้วยฮะกำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องนี้ครับเพราะว่า สุดท้ายขออยู่ที่ความรู้สึกน้องเป็นหลักด้วยนะครับ แต่ผมอะแอบคิดอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าประกาศผลโหวตของโค้ชใช่ปะ ประกาศผลโหวตของนักกีฬาหกสิบสี่คนด้วยได้ปะ ว่าแต่ละคนโหวตใครกันบ้างอะอยากเห็นบ้างแล้วอะ <laughs> เฟดน่าสนใจเฟดนี่โหดมากในฮอนทุย มันคนละฮอนไอ้อยู่ในนี้เฟดในฮอนนี่ต้องถือถือเคียวไง
วินวอล์ก อะไรเมื่อกี้
เอ่อผมว่าจริงๆแล้วผมว่า PUBG Corp นะครับผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะผมไม่เข้าไม่เข้าข้างใครเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อพูดในไลฟ์นั้นนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าน้องที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะสื่อความหมายอะไรเราก็เรารู้จักน้องเป็นการส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้แบบ <coughs> ไม่รู้ว่าณตอนนั้นน้องเขาคิดอะไรกันอยู่นะครับขอไม่เสนอความคิดเห็นนี้แล้วกันนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าผมทำงานมาในฐานะ เอฟ เอส Thailand นะครับกับพี่บาสกับพี่อาร์นะครับผมว่า PUBG Corp มีการคิดและวิเคราะห์ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับมีการคิดและวิเคราะห์เรื่อง e-sport มาอย่างหนักหน่วงพอสมควรจากที่เคยร่วมงานกับ บริษัทอื่นๆด้วยไม่ใช่บริษัทอื่นไม่ดีนะครับก็ดีครับแต่ถ้าหลายคนสงสัยเรื่องการทำงานของ PUBG Corp หรือ e-sport ของ PUBG Corp เนี่ยผมว่า ในฐานะที่ผมเป็นเป็นเป็นคนทำงานด้วยนะครับและบ่อยมากๆในตลอด ห้า ปีนี้แล้วกันนะไม่ว่าอยู่ในฐานะนักพากย์คนทำงานการจัดทัวร์นาเมนต์นะครับผมว่าเขามีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับและผมเชื่อว่าเขามีหลักการในการเลือกและการวิเคราะห์หลายอย่างเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายผมมองว่าเขามองถึงผลประโยชน์ภาพรวมเป็นหลักผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะผมผมก็รู้จักกับพี่ๆข้างในนะครับผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อว่าเขาเลือกจากอย่างนั้นและผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเลือกให้ออกมาแย่หรือว่าไปเลือกเพื่อไปแพ้แต่สุดท้ายผมว่าทุกคนหลงประเด็นนะ ทุกคนรู้ป่าวว่า PUBG Nation Cup อะ เพราะว่า PUBG Global Championship มันสำคัญกว่านะ แต่ทุกคนแค่หลงประเด็นกับมันไปเองว่าเฮ้ยมันคือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แต่มันไม่ได้มีทุกปีนะครับมันปีมีสองปีสองพันสิบเก้าถูกพักเบรกมาสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะมันกลับมาจัดครั้งนี้นะครับจากการเรียกร้องของนักแข่งนะครับ มันคือจริงๆสองพันสิบเก้าเนี่ยผมก็รับรู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็นกึ่งๆ show match มันไม่ได้จริงจังมากขนาดนั้นแต่โอเคแหละทุกคนมาแข่งมันต้องจริงจังเพราะการเป็นเกมเมอร์มันไม่อยากแพ้แต่สุดท้ายศักดิ์ศรีครับ พี จี ซี สำคัญที่สุดนะครับผมว่าอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับนักกีฬาทุกๆคน ผมรู้สึกอย่างนั้นนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะเอ้ย ไม่อะไรวะเนี่ย ไม่หรอกผมผมผมแค่แบบเออมันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายรอประกาศดีกว่ามั้ง ผมว่ารอประกาศให้หมดเลยค่อยสงสัยทีหลังก็ได้นะครับ ผมว่านะ อีกนิดเดียวเองครับผมว่าอาทิตย์เดียวก็รู้ละนะ ผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่มีใครอยากโดนสังคมไปโจมตีในสิ่งที่ ทุกคนไม่เข้าใจหรอกนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเจอมาหมดแล้วนะครับ ครับตอนที่เราเล่นไม่ดีเราก็เคยโดนคนมาด่า ตอนที่เราทำผลงานได้ไม่ดีก็โดนคนอื่นมาด่าซึ่งคนที่โดนด่าเหล่านั้นการที่เป็นนักกีฬาบางคนไม่ได้ออกมาพูดได้เลยว่าทำไมบางคนโดนคนคนไปพักก็โดนด่าบางทีก็ไม่สามารถออกมาตอบได้ซึ่งผมผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับตัวผมโดนเองฮะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่สิตั้งแต่คุยคุมพอยแบงค์เลย คุมพอยแบงค์ก็โดนด่าว่ามึงเป็นใครทำไมไม่เอาตัวสำรองของทีมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่ผมเคยเล่านะครับ ซึ่งเราเคยเราเคยมีความรู้สึกนี้ฮะเราอย่าไปทำให้เขาได้รับความรู้สึกนี้ ผมเชื่อว่าไม่ happy หรอกครับ อ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเอ่อหลายๆคนก็เคยโดนแบบ แบบ คือเวลาเราโดนกล่าวหาแล้วเราอธิบายไม่ได้เนี่ยมัน มันค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำหรือเราจะคิดหรือเราจะพูดอะไรอะครับต่อหน้าสื่อสำคัญนะครับผมไปออกรายการทุกอย่างเนี่ยผมเคยพูดเสมอว่าการรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต่อให้คุณจะโมโหแค่ไหนก่อนที่คุณจะอะไรก็ตามการรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เพราะมันเป็นมันมีหลายเรื่องที่สามารถเปลี่ยนเรื่องจริงให้เป็นเรื่องปลอมเปลี่ยนเรื่องปลอมให้เป็นเรื่องจริงได้ครับ ผมก็แค่เป็นห่วงเรื่องนี้ครับ ผมก็เลยแบบ จะพูดเสมอเวลาที่ได้ไปออกไปเป็นวิทยากรเวลาไปเป็นสัมภาษณ์ในรายการนะครับลองดูได้ครับผมมั่นใจเลยครับว่าผมมีพูดคำนี้แน่นอนนะครับ ไอ้โกโก้ว่ะ คือผมว่าทุกคนโดนโดนผลกระทบนี้หมดแหละครับแต่ว่าลืมไปแล้วแหละว่าตอนที่เราได้รับผลกระทบเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็เลย เลยอาจจะแบบ ขาดสติหรืออะไรก็ตามเรื่องพวกนี้มันสำคัญนะครับผมเชื่อผมเชื่อทุกคนเคยเจอมาหมดแล้วเพียงแต่เรานึกไม่ถึงหรอกแต่ผมจำได้ฮะเพราะผมเป็นแบบ คนที่คอยแบบอ่าอย่างอย่างผมเป็นนักพากย์ด้วยเนอะผมเห็น community ช่องแชทมาตั้งแต่แรกๆอะครับอ่าผมยกตัวอย่างนะตอนที่อ่า คิว Confirm ได้แชมป์ พี ซี เอส จำได้ไหมฮะทุกคนแล้วสุดท้ายเขาย้ายไปอยู่ เอ เอ น้องๆกลุ่มนั้นโดนกล่าวหาเนรคุณบ้าง นะครับนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมยังพูดกับอาร์ตเลยสงสารน้องกลุ่มนี้นะเขาไม่สามารถออกมาพูดได้สุดท้ายมันวัดกันเรื่องอะไรวัดกันเรื่องความเป็นมืออาชีพถ้าสุดท้ายเราไปแล้วเติบโตกว่าหรืออะไรก็ตามมันไม่เกี่ยวกับ คิว Confirm ดูแลไม่ดีแต่กลายเป็นว่าน้องๆอยากจะมีเป้าหมายในการไปไปที่อื่นมากกว่าผมยังพูดกับอาร์ตคีรอสเลยครับว่าสงสารน้องเขาเนอะน้องเขาไม่มีมีไม่มีทางมาอธิบายได้เลยสิ่งเดียวที่จะกลบการวิจารณ์นี้ได้คืออะไรฮะผลงาน ถูกต้องไหมฮะแต่สุดท้ายผมว่ามันไม่ควรโดนฮะ แต่เราห้ามกันไม่ได้ไง
Match found.
มันห้ามกันไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับตอนทีมไหนที่เล่นดีทุกคนชื่นชมแต่ตอนไหนถ้าทีมนั้นเป็นตัวแทนประเทศและเล่นไม่ดีก็โดนด่า โดนด่าทั้งที่แบบทีมนั้นเนี่ยไม่สามารถออกมาพูดอะไรได้ไม่สามารถออกมาชี้แจงอะไรได้สุดท้ายอย่างที่ผมบอกนะหลายคนถามผมพี่ครับพี่วูครับเดเทเล่นเป็นไงบ้างครับพี่วูครับเอเอเล่นเป็นไงครับผมบอกด้วยจรรยาบรรณของโค้ชในกรณีที่ผมเป็นโค้ชอยู่ ผมจะไม่ขอพูดในลักษณะการทำงานของโค้ชฝั่งตรงข้ามเพราะมันคือจรรยาบรรณผมไม่สามารถคอมเมนต์ได้เพราะผมไม่รู้ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นผมพูดออกไปเนี่ยแล้วผมไม่รู้จริงเนี่ยผมแทะนะฮะผมบอกก่อน ผมแทะเลยนะกินเล้งเลยนะ นะครับ อะไรดีวะ เจ็ตติรออะไรอ่ะเห็นบอกเขา nerf มาฮะ
คุณเคซี่ว่าไง
นั่นแหละผมก็เลยแบบเลือกที่จะไม่พูดดีกว่านะครับแต่ผมเข้าใจทุกคนนะครับแต่สุดท้ายผมเชื่อคนที่โดน ไม่มีทางสนุกครับ มีทั้งความเครียดความกดดันบางทีอาจจะเลิกเล่นไปเลยก็ได้ นะครับหลายคนแล้วครับที่เราเห็นกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬาหรือวงการ อีสปอร์ต นะครับ อ่าถูกต้องไหมฮะ อย่างน้องเป็ดอย่างเงี้ย เชื่อไหมฮะ โดนด่าแม้กระทั่งการจังหวะสั่งเนี่ยสั่งผมจำภาพได้เลยฮะ เกิดขึ้นใน PUBG Thailand Series ช็อตนั้นเนี่ยวงล่างชาร์เปอร์เนี่ยเก็บเราหมดตี้เลย ซึ่งเราอ่ะจริงๆจะเดินไปยิงชาร์เปอร์ เราตัดสินใจพลาดขึ้นรถแล้วขับรถไปฮะ ขับรถไปแล้วโดนยิงตกรถหมดเลยฮะ คนพิมพ์ก่อนเลยไอไอไอเป็ดสั่งแผนห่วย ไอเป็ดสั่งแผนแย่ ไอเป็ดอิน in-game leader กระจอก inbox มาถามเพจผมฮะว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น เชื่อไหมฮะ คนที่สั่งคนขึ้นรถตรงนั้นคือเจคอบฮะ ไม่ใช่เป็ด แต่ที่บอกคือคนที่ชี้นำคนที่ออกไปพูด มันไม่ได้มีการวิเคราะห์อะไรฮะ
Match found.
ซึ่งมันก็เรื่องธรรมชาตินะผมว่าเรื่องธรรมชาติ เอาเป็นว่าไม่โดนเองไม่เข้าใจหรอกครับ เนี่ยแล้วมีคุณหมอคนหนึ่งที่ผมบอกคุณหมอฟันเลย inbox มาที่เพจผมเลย บอกว่าพี่วูครับผมปรึกษาผมเป็นห่วงเป็ดมากเลย เป็ดโดนโถมเรื่อง ไอ จี แอล ครับ เป็ดเป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่วูต้องดูแลเป็ดดีๆนะครับ สุดท้ายผมบอกคุณหมอคุณหมอครับ คุณหมอเชื่อช่องแชทใช่ไหมครับว่าคุณช่องแชทบอก ไอ จี แอล ไอ จี แอล ไอ จี แอล นะครับ จริงๆปื้มเป็นคนสั่งฮะคุณหมอตกใจเหมือนกัน คุณหมอบอกอุ้ยผมลืมคิดมุมนี้ไปเลย ลืมไปว่าเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสั่งนะเวลานั้น เนี่ยฮะแต่เป็ดโดนด่าพังมาแล้วนะฮะผมบอก <laughs> เล่นอะไรดีวะ นี่ไหมนี่ไหมเห็นเขาบอกว่าโกงอยู่นะไม่มีโซว่านี่หว่าเจ็ดดิเจ็ดดิเหมือนกันนะผมเห็นเขาไลฟ์กันนะ ช่องแชทก็พิมพ์ฮะ พิมพ์พาดพิงถึงผมนะ ถึงขั้นที่มีน้องๆเนี่ย inbox มาหาแฟนเพจผมนะว่าผมมาโดนพาดพิงในแชทโดนเอาผมไปด่ากันสนุกเลยบอกว่าโอ้โหโค้ชทีมชาติหรือเปล่า เด็กเส้นหรือเปล่า รอประกาศก่อนฮะ รอประกาศก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอประกาศก่อนฮะ เออ เดี๋ยวรอประกาศสิ รอประกาศกันก่อน อย่าเพิ่งอะไรกัน นะ <laughs> รอประกาศกันก่อน แม่นี่กูอายุสามสิบแปดแล้วกูต้องมาอธิบายอะไรแบบนี้บอกรอประกาศก่อน
Match found.
รอประกาศก่อน รอประกาศก่อนเฮ้ยผมผมไม่สนใจหรอกครับ สุดท้ายมันอยู่ที่ผลการกระทำนะครับ คืออย่างที่ผมบอกแหละครับว่าเราตัวผมเองก็ไม่ได้ผมก็รู้จักกับน้องแต่ไม่ได้สนิทนะกับน้องๆทุกๆคนเขาเขาจะสื่อสารอะไรกันเขาจะพูดอะไรกันเราไม่รู้ความหมายหรอกครับว่าใจจริงเขาเป็นยังไงแต่สุดท้ายความจริงมันโกหกกันไม่ได้นะครับผมก็ไม่ยุ่งฮะผมก็ทำงานของผมผมก็เป็นบุคลากรของสังกัดผมก็ทำงานต่อไปครับสุดท้ายผมผมถึงได้พูดเองครับว่าผมเชื่อนะผมเชื่อนะครับในวงการนี้ผมอยู่มายี่สิบห้าปีแล้วทำอะไรได้แบบนั้นผมเชื่ออย่างนั้นเสมอนะครับผมก็จะสอนน้องๆของผมอย่างนี้ทุกคนครับคนที่อยู่รอบตัวผมนะครับเล่นเหี้ยอะไรดีครับตอน นี้
Select your agent.
ขาดอะไรฮะขาดอะไรขาดโดลิสขาดโดลิสขาดโดลิส เฮ้ย แล้ว อันนี้ผมมีเป็นพยานนะ คุณเชื่อป่ะ ตอนที่เกิดเรื่องนี้ออกไปนะครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาตินะครับ แต่น้องเขาคิดว่าผมเป็น เป็นน้องที่เคยทำงานกับผม ผมเคย เคยเป็นโค้ชให้ทีมเขา แล้วก็ทีมเขาได้ประสบความสำเร็จในระดับสูงเหมือนกัน แล้วก็ทุกวันนี้ก็ รู้จักกันอยู่ทำงานด้วยกันอยู่ น้อง inbox หาผมนะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับ บอกพี่ หนูไม่อยากให้พี่เป็นโค้ชทีมชาติเลย หนูเป็นห่วงพี่ อย่าไปยุ่งเลยดีกว่าพี่ นี่คือสิ่งที่เขาพิมพ์หาผมนะ แต่ผมไม่ได้เป็นนะ แต่น้องคิดว่าผมเป็น นั่นแหละ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ผมบอกเลย ไม่ใช่กูแน่ๆครับ ผมถึงได้บอกไงรอประกาศก่อนไว้เฮ้ย รอประกาศก่อนไว้เฮ้ย นะ
ยังไม่ได้ไม่ได้ warm นะ
พลังอาร์ จี เอ็กซ์
ไม่อย่างที่ผมบอกไงครับ มันไม่ใช่ซีเกม มันไม่ใช่เอเชียนเกม ไม่ใช่โอลิมปิกที่แม่งมีกันทุกปี นะครับ มันรู้จัก position PUBG Nation จริงๆหรือเปล่า
Let that Sova find me.
ห รือจินตนาการไปเองว่ามันคือทัวร์นาเมนต์ที่โคตร
Whatever.
สำคัญจนลืมไปแล้วว่าจริงๆพี
It'll help him look death in the face.
จี ซี คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในปีนี้ นั่นแหละฮะ แต่ผมไม่ได้บอก PUBG Nation ไม่สำคัญ แต่ผมหมายถึง position ของมัน คุณดูเงินรางวัล เขาจัดขึ้นมาเพื่ออะไร คุณต้องรู้ด้วยนะครับ ไม่สนใจเลยครับ ไม่สนใจเลย คือ คืออย่างที่บอกนะ ครับ ผมผม
I'm amped.
ว่า
Let's go. I got things to do.
อื ม ผมว่าจริงๆทีมงานหลังบ้านนะครับ แล้วก็ PUBG เนี่ย ผมอยากให้เป็นกลางกับ PUBG นะ ผมว่าเขาก็พยายามช่วยเต็มที่เท่าที่ช่วยได้ เท่าที่ผมรู้นะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะงงนะทำไมผมออกมาปกป้อง
Need a drop.
PUBG จังเลย กลัวตกงานหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คือผมมาทำงานหลังบ้านกับ PUBG เยอะ เพราะผมต้องเป็นผู้จัดด้วย ช่วยจัดด้วย มีการพูดคุยนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ผมก็พูดตรงๆครับ ตอนนี้ผมกำลังหารือแล้วก็หาสปอนเซอร์
Thanks.
ทาง เอ พี แลนด์เนี่ยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรฮะ แต่ไปหาสปอนเซอร์เพื่ออะไรรู้ไหมครับ อันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยนะ อยากจะทำแบบทีมชาติสี่คนใช่ไหม แล้วก็ทำห้องซ้อมให้เขา นะครับ โดยการที่เหมือนแบบไปรบกวนทีมชั้นนำในประเทศไทยเนี่ย
เอ้ยไปตัวหนึ่ง
สิบห้า ทีมนะครับ ไปรบกวน แต่ไม่รู้เขาจะรบร่วมร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้เงินเป็นแบบขวัญถุงค่าเสียเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่เราไม่ได้แจกเงินทีมชาติ ให้ทีมชาติมาเป็นมี สนามฝึกซ้อมแค่นั้นเอง
You want to play? Let's play.
นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังวางแผนกันอยู่ แล้วขอสปอนเซอร์กันอยู่ ไม่ได้สักบาทนะ ขอตังค์เนี่ยนะฮะ กูเสียค่าโอทีบริษัทด้วยนะฮะ เนี่ย แล้วเราก็มีการพูดคุยกับ PUBG เพื่อเตรียมทีมเรื่องนี้ ทางทางผมเองอ่ะก็อยากจะเป็นตัวช่วยให้ได้มากที่สุด นะครับ ใช่ครับ อันนี้ผมพูดเลยนะครับ โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วที่ผมเปิด present ให้ดูเนี่ย เปิดไปแล้วฮะ แต่ผมขอไปเก็บไว้เป็นความลับก่อน นะครับ
ก็ว้าไปแล้ว
แล้วสุดท้ายอะครับ อุ้ยอ้าว อุ้ย
Spike down A.
ข้างบนนี่นั่นแหละ
นี่ไงนี่ไง
One enemy remaining.
อาร์ จี เอ็กซ์ อ่ะน้องๆ เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า วู้วู้ สายบน สายบนเพื่อน
เข้ามาดีกว่า
แต่มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากครับ แต่ว่ามันก็เป็นสนามฝึก ซ้อมให้พวกเขาเนี่ย
Time to stock back up.
เหมือนหล่อหลอมหรือรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้ อย่างตอนผมเป็นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผมสร้างห้องซ้อมเองโดยใช้อภิสิทธิ์การเป็นพนักงานของ เอ เอส Thailand เนี่ยมีการไปขอให้เขาเนี่ยช่วยสร้างห้องให้ทีมงานเนี่ยออกแบบโลโก้ ก็มีการซ้อม สาม ครั้ง ซึ่ง สาม ครั้งนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวผมมาก ผมก็เลยคิดว่าไอ้โค้ชคนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็น่าจะได้รับประโยชน์จากครั้งนี้ด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับการโหวตผู้เล่นคนที่สี่เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ากฎกติกามันเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าตัวโค้ชเองกับผู้เล่นสามคนจะเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นใครก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าโค้ชเขาจะเลือกใคร ผู้เล่นสามคนจะเลือกใคร
Hi!
ไม่รู้นะ ครับ
I'm pissed!
อาจจะเป็นใครก็ได้ฮะ
ลงแล้วสองตัว
อย่าเลยนะครับ ผมคือผมว่ามันมันน้องๆหลายทุก
One enemy remaining.
อ่าน้องๆในใน ในที่บอกว่าเป็นประเด็นในการไลฟ์นะครับ
Last player standing.
ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
อยู่ข้างหน้าพี่นะ
นะครับ ผมเชื่อว่าเขาไม่ตั้งใจ
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ แล้วก็อีกเรื่องคือมันอย่างที่บอกนะครับ
Turret out.
มันมันอาจจะเหมือนแบบเออมีเสนอความคิดเห็นกันได้ครับ
I evaluated their strategy.
แค่นั้นเองครับ
It's a joke.
ซึ่งผมว่าตัวน้องๆก็น่าจะรู้รู้สึกนะ ผมเห็นนะ
They look like us, but are they us?
อื
I have so many questions.
ม ผมว่าสุดท้ายนะครับ ไม่มีใครรู้ดีเท่า PUBG หรอกครับ ผมว่าตัวนักกีฬาเองทุกคนก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าเขาให้โค้ชคนไหนโหวตบ้าง แล้วเขาก็ไม่ได้เขียนชี้แจงนะครับ ว่าเขาต้องออกมาชี้แจงใคร หมายถึงเขาไม่ได้บอกนะครับว่าผู้เล่นสี่คนเนี่ย ผู้เล่นสี่เอ่อโค้ชผมขอไปโค้ชเนี่ยจะออกมาเลือกผู้เล่นถูกต้องไหมฮะ จากผลโหวตของโค้ชชั้นนำซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าโค้ชชั้นนำเนี่ยเขาเขาไปใส่ใครไปบ้าง อันนี้ก็ไม่รู้ถูกต้องไหมครับ อันนี้หนึ่งก่อนนะสองเนี่ยเราไม่รู้ว่าแล้วเขาเขียนชัดเจนอีกนะครับว่า มันไม่ได้เกิดจากการเลือกเยอะนะฮะไปอ่านดีๆนะ ไม่รู้ผมอ่านแล้วผมเข้าใจผิดไปนะเขาบอกว่าเลือกมาแล้วเนี่ย ทาง PUBG เนี่ย หรือทีมงานจะเป็นคนเลือกอีกทีสองผู้เล่นคนนี้ผมอ่านแล้วผมเข้าใจแบบนั้นนะ ผมไม่รู้ต้องต้องลองไปอ่านดูอีกที ผมไม่รู้หรือผมไม่ได้อ่านนานแล้วด้วย ชัวร์ป่าวว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิดอ่านก่อน
I got the spike.
เพื่อความชัวร์อีกทีไม่ได้อ่านนานละแล้วสุดท้ายคนที่สี่เนี่ยคือผู้เล่นสามคนกับโค้ชที่ PUBG เป็นคนเลือกเนี่ย จะคุยกัน แล้วก็ PUBG ด้วยจะเลือกผู้เล่นคนที่สี่ยังไงยังไงยังไง
Last player standing.
เฮ้ยมันไม่ใช่ศึกของ เอ เอ กับมิดหรอกครับ ทุกคนไปเข้าใจผิดกันเองครับ มันไม่ใช่ศึกของ เอ เอ กับมิดนะผมว่ามันคนละเรื่องเลยครับ มันคนละเรื่องเลย
ครบแล้วมันยิงผมบอก
ผมว่าเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้พูดเขาไม่ผมผมว่าเขาผมไม่ได้ฟังนะ ผมไม่ได้ฟัง แต่ผมหมายถึงว่าตัวผมเองอ่ะยังมีผลกระทบเลย มีน้อง inbox มาในแฟนเพจผม ว่าพี่วูเอ่อช่องแชทเนี่ยเอาพี่ไปด่าไปพาดพิง เด็กส้นเด็กเส้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น โค้ชเป็นคนนั้นหรือเปล่า โค้ชเป็นทำทีมหนีตกชั้นมาเป็นโค้ชทีมอะไรอย่างเงี้ยคือช่องแชทมันก็ไปพูดอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็มีผลกระทบไง ผมก็งงเหมือนกัน เอาไอสัตว์กูอยู่เฉยๆของกู กูภาคเอเชียอยู่ดีๆ ไอ้เหี้ยกูโดนด่าซะงั้น แต่ผมก็ชินละชินละ
อ๋อ
ชิน ว่าน้องเขาไม่ได้พูดครับแต่หมายถึงว่าช่องแชทอะหยิบเอาความเข้าใจเนี้ยไป อุ้ยดิ้งดิ้งดิ้งรถ กูไม่เข้าใจว่ะทำไมวะไอ้เหี้ย ทำไมวะไอ้สัตว์
One enemy remaining.
หลังแบ็คซ้าย
มีทีมชาติพูดด้วยเหรอ มีทีมชาติคนหนึ่งพูดด้วยเหรอถ้าผมรู้คะแนนแล้วคะแนนผมโหวตน้อยแบบน่าเกลียดเดี๋ยวผมจะถอนตัวให้เลยพูดเพื่ออะไรครับขอไม่บอกนะครับว่าใครเขาพูดด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้
พี่บุ๊คพี่อยากได้ Vandal Book ของเยอะ โอ้ผมอยากได้ Vandal Book อะ
อะไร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 กัน
ได้ Vandal Book ครับพี่ยังไม่ให้
Can someone get this? Thank you. Mm.
พี่จอง
ผมว่าจบๆไปเอาเดทเทสี่คนไปเลยเอาเดทเทสี่คนไปเลยไอสัตว์สมศักดิ์ศรีและไอเหี้ยเล่นดีด้วยไอเหี้ย แต่เออมันก็มีกฎนี่หว่า ไอสัตว์เอ้ย
Placing sentry.
รอชินนี่ก่อนนะแต่อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมผมไม่ได้พูดในฐานะโค้ชมิดแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นโค้ชมิดแล้วนะแล้วผมก็ไม่ได้พูดในฐานะโค้ชทีมชาติด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้เป็น ผมพูดในฐานะ Lead of eSport ผมต้องออกมาปกป้องนักกีฬาของในสังกัดผมนะครับก็คือเจคอบนั่นแหละครับ ตอนนี้ เอาเป็นว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วกำลังถกเถียงกันอยู่นะครับรอประกาศอีกทีแล้วกันนะครับ นะครับ ไม่ครับสุดท้ายจะแชทหรืออะไรก็ตามครับผมว่าแชทเขามีสิทธิ์คิดได้หมดแหละครับแต่สุดท้ายนะครับเวลาเราจะพูดอะไรหรือจะคิดหรือจะกล่าวอะไรต้องเราต้องระวังครับต้องระวัง ผมก็ผมขอพูดอีกครั้งนะครับหลายคนถามผม เอ เอ เล่นยังไงเดเทเล่นยังไงผมไม่ยุ่งนะฮะ โค้ชกับโค้ชเนี่ยเราไม่รู้ว่าผมเข้าใจไงคือผมชอบคิดกลับกันผมเข้าใจว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเราทำเนี่ยเรายังทำได้ไม่ดีเลยบางทียังพลาดเลยบางทียังสอนน้องน้องยังไม่เข้าใจน้องยังลืมเลยไอ้เหี้ยเรายังควบคุมน้องไม่เต็มร้อยเลยเพราะผมชอบคิดอย่างนี้ ผมชอบคิดอย่างนี้นี่คือตัวตนผมเพราะฉะนั้นโค้ชคนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นผมผมไม่อาจไปก้าวล่วงการทำงานของเขาได้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรบางทีเอาสมมติเฉยๆนะ เจเยอร์ทะเลาะกับแฟนแล้วเล่นไม่ดีผมก็ไม่รู้ไงแต่สุดท้ายถ้าเราไปคอมเมนต์บอกให้เจเยอร์เล่นไม่ดีเนี่ยเอาไอ้เหี้ยกูไม่รู้ปัญหาภายในอ่ะผมก็พูดไม่ได้ครับ
ทำอะไรกินวะ
สุดท้ายแดกเล้งนะฮะผมบอกก่อน